โอ้ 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 โตใหญ่ โอ้ เด้ โอ้ ถูก โอ้ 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 ว้า น้องแก้ว โอ้ย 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 ว้า โธ่ โอ้ โอ้ย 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 สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้กะคือน้องแก้วแล้วกะน้องเมฆเนาะ มื้อนี้สมาชิกใหม่ของเฮามาแล้วเนาะ เฮ็ดหยัง
สบายดี
<laughs> สบายดีเนาะ อันนี้ก็เป็นหลานอีกคนเนาะพี่น้อง ก็คือมื้อนี้ก็เฮาจิมาซอกแนวอยู่แนวกินเนาะ เป้หลานมานำเนาะพี่น้อง ก็คือมีหลานทั้งสองคน พอดีมื้อนี้น้องเดือนกะไปเสียหญ้าไฮ่ น้องบ่ได้มาเทื่อ กะปกติก็คือเฮาก็ต้องได้มาคนบทีมหั้นแหละ แต่ว่ามื้อนี้คือน้องเพิ่นบ่มา พอดีน้องแก้วก็ไปหลิ้นนำอ้ายเมฆเพิ่น แล้วก็พอดีชวนกันมาเนาะ มื้อนี้ก็คือเฮาจะไปหาปลาใส่เบ็ดกันอีกแล้วพี่น้องเนาะ ไปสองสามมื้อ มื้อนั้นก็คือได้น้อยเนาะ มื้อนี้เฮาจะมาลองฝีมือใหม่จากคนนี้เนาะ ก็คือแบบเป็นหัวหน้าหาปลากันเลย ทั้งหาอยู่หากินได้ แล้วก็หาเงินเก่งอีก <laughs> เนาะ ก็คือน้องแก้วนี่สู้บ่ได้แม่นบ่ ได้อยู่หวา
ได้หน่อยหนึ่ง
ได้หน่อยหนึ่งเนาะ สู้ได้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นแนวใดเนาะ มื้อนี้เฮาสิไปหาปลาสิได้บ่น้อเนาะ เพราะว่ากะอากาศกะเป็นใจเนาะ มื้อนี้ก็คือฝนฟ้าบ่ตกเนาะ ถือว่าฟ้าแดดกะบ่แฮงเนาะ อึมครึมอยู่พี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นแนวใดเนาะ ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ไปกันเลย โซมาเด้ ไส้เดือน โอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โห แก้ว แก้วมาโชว์หน่อย ล่อเข้าปาก <laughs> โอ้ย <laughs> อย่าได้ อย่าได้ มันจะไปกินอันของกินอยู่ในท้องบ่ได้หั่น
โอ้ย เหนียว
โอ้โห ดี ไส้เดือนลิ้นเป็นแบบ <laughs> นี่เนาะ หลังจากที่เฮาขุดขี้กระเดือนแล้วเป็นที่เรียบร้อย เฮาก็จะเดินทางต่อกันเลย โอ้ เขาเจ้าน่าจะมา เฮ็ดหยัง <laughs> ว่าซะเด้ นี่เขาเจ้าก็น่าจะมาตักขี้แห่ตักหยังต่างๆ หั้นแหละเนาะ เพราะว่าแถวนี้ก็คือมันยังใกล้บ้านหน่อยหนึ่ง ก็มีรถแต๊กๆ มีหยังต่างๆ โอ้ย แก้ว เอาเบ็ดมาโชว์แด่ เมื่อกี้ลืมว่าไปหาปลานี่บ่โชว์เบ็ดโชว์เอยเนาะ เบ็ดก็เป็นเบ็ดที่เฮาไปใส่ปลามื้อนั้น ก็คือเฮาก็ไปแช่มื้อนั้น มันเป็นเบ็ดอันหลางน้อยๆ จังซี่แหละ นี่ประมาณนี้เนาะ บ่เอาออกก็ได้อ้ายเมฆ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอยู่พุ้นเนาะ เฮายังสิใส่ไส้เดือนของเฮาแด่เนาะ เปเบ็ด เปอุปกรณ์ต่างๆ จังซี่แหละ มีผ้ามีหยังเนาะ แต่มื้อนี้เฮาบ่ได้ห่อข้าวเนาะ เฮามาไว บางเทื่อได้ปลาเฮาก็สิกลับไว คันว่าบ่ได้ปลาก็คือเฮาก็จะกินหญ้า <laughs> พากันกินหญ้า <laughs> <laughs> นี่ สบายมากแล้วแบก นี่ ห้วยน้ำใกล้ๆ เนาะ ที่ว่าใกล้บ้านก็บ่ใกล้เนาะ ไกลหน่อยนึง แต่แถวบ้านเฮาก็คือเฮายังหาปูหาปลากินได้อยู่เนาะ ตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง นี่ ตามห้วยน้ำสายนี้ก็คือเป็นห้วยน้ำลำธารที่หล่อเลี้ยงเฮาเนาะ โอ้ย พู้นเด็กน้อยมาหาปลาเด้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนที่เฮาจะไปหาปลาเนาะ โอ้ย น้ำก็ใหญ่อยู่เด้อ นี่นุ่นจะพาพี่น้องไปเบิ่งอัน คือว่าเด็กน้อยเขาเจ้าหาปลาอยู่แถวนั้นเนาะ แม่นอยู่หวา เออ นี่แม่น โอ้ สบากะเบือน นี่ การหาปลาแบบธรรมชาติเนาะ สมัยก่อนๆ ฝั่งไทยน่าจะเคยหาปลาแบบนี้อยู่ แต่ว่าอันนี้เป็นฝั่งลาวเนาะ ย่างกี่ย่างน้ำ นี่ ใส่หน้ากากแบบนี้ แล้วก็เด้ หน้าพุ้นเนาะ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นหน้า ไปโละเด้ โละแหย่จังซี่เนาะ ก่อนสิหาปลาได้ ไปโละเบิ่ง ส่องเอา กะนี่มันจะล่า จะล่าเอ้ย น้ำ น้ำ <laughs> โนเอ้ย โน เรื่องอาเม็ดเราอยู่เอ้ย อาเม็ดนี่เดิลก็จะกุย อีก็จะซอกกะ อาโมยังยากเนาะ อย่างนี้ หน้านี่เนาะ นี่ อันนี้เนาะ เป็นเครื่องหาปลาของเขาเจ้า เบิ่งมัดสายยางเนี่ย โอ้โห เป็น 100 เส้นบ่จัก <laughs> ประมาณนี้เนาะ เบือนมากแล้วสบาซอก สบากอยะ นี่เขาเจ้าก็จะไปโละดำน้ำจังซี่แหละ เด็กน้อยอยู่บ้านน่ะ ไปหาปูหาปลาเด้ เด้ ก่อนสิได้แนวอยู่แนวกินบ่แม่นง่าย แต่ว่าเด็กน้อยก็คือพยายามเนาะ เด้ ไปโละส่องเบิ่งจังซี่ เดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะไปหาปลาของเฮา มาเบิ่งเด็กๆ เนาะ อันนี้เป็นแนววิถีชีวิตของคนบ้านเฮา ว้าว ขัดยะกะนวด โอเจ้าแยะเม็ด เมจ้ะ ก็แยะเม็ดอาร์ตัล ไปแซ่เบ็ดเนาะ นุ่นไปแซ่เบ็ด แต่ว่าเขาเจ้ามาหาปลาแบบซี้ เอาอันหน้ากากเนาะ กองซอง เขาเจ้าว่ากองซอง แล้วก็เอิ้นหน้าเนาะ อันโตยิงๆ หั้นนะ ประมาณนี้ เขาเจ้าก็ไปเลาะซอกตามนี่เนาะ ตามห้วยพุ้นเลย ห้วยแบบ โอ้ นี่ ยาโมไม่กี่เม็ด กันไม่อั้น โอ้ มีกองซองอันเดียว เปลี่ยนกันเนาะ มากันสองคน โอ้โห เปลี่ยนกันดำเอา ผู้หนึ่งดำเมื่อยแล้ว ผู้หนึ่งจึงดำเนาะ เด้ โธ่ หากินเก่ง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะแซ่เบ็ดก่อนเนาะ บุญสิแลงปะ หลังจากที่เฮาไปเบิ่งเขาเจ้ายิงปลาเนาะ อยู่ห้วยน้ำก็อยู่ใกล้ๆ นี่แหละเด้ ห้วยน้ำอยู่นี่ แถวนี้ก็คือเป็นทุ่งนา ให้น้องแก้วกับน้องเมฆพุ้นเนาะ พากันแปลงอันคอเบ็ดก่อน มันหยุ่งเนาะ ติดกัน บรรยากาศคือดีแฮงพี่น้องเด้ บรรยากาศตอนสวยๆ เนาะ ประมาณนี้ อากาศครึ้มๆ หน่อยหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้บ่มีฝนเนาะ แลงแล้วก็คือแบบฝนสิบ่ตกแล้ว โอ้ย มื้อวานซืนบ่ได้เนาะ ฝนตกตลอดช่วงนี้ <sighs> เดี๋ยวเรามาแปลงคันเบ็ดด้วยกัน เฮ้ย เมื่อย ย่างมาไกลอยู่ ปลาจิ๋วหน่วยบ่ใหญ่ส่ำนุ่น สิวหรือว่าซ้างเขาว่า <laughs> เด้ เด็กๆ พากันแปลง เดี๋ยวเฮาจะมาใส่ไส้เดือนนำกันเนาะพี่น้อง ไป เฮาจะมาเอาไส้เดือนเนาะ เสียบลงไปอยู่คอเบ็ดเนาะพี่น้อง นี่ มันก็จิกระหายกระเรือนเนี่ย เอ้ย สภาพเนาะ เบ็ดคือแบบเกาะกันจังซี้ เอาใส่เลยเนาะ เพื่อให้มันแล้วไวหน่อยหนึ่ง เฮาไปแช่ เฮาต้องได้ใช้เวลานะ เฮาแช่เบ็ดจังซี้ บ่แม่นว่าเฮาแช่ปุ๊บปั๊บแล้วก็สิมีปลามาตอดเลยเนาะ เฮาต้องได้ใช้เวลาหน่อยหนึ่ง แล้วอันดับ ภาษาจุนุ่นคือปลาเขาเจ้าเอิ้นกะเนาะ อันนี้เบ็ด อันนี้เขาเจ้าเอิ้นเม็ด <laughs> มันอยากแจ้งหน่อยหนึ่งเนาะ ยะโอ ยะ แปลว่าเด็ด <laughs> บิดหั้นนะ ยะ <laughs> บ่ฮู้ว่าแม่นอันภาษาอีหยัง <laughs> เขาเจ้าว่าแม่นภาษามอญว่าซั่น ภาษาตัวเองก็ยังบ่ฮู้ที่ไปที่มาเนาะ เราอันน้ำอ้อม ใส่ใหญ่ๆ เลย อันน้ำ อันน้ำแล้วมันใหญ่ๆ <laughs> น้ำแปลว่าใหญ่ อมน้ำ น้ำใหญ่ อันน้ำ อีหยังก็อย่า ที่แบบว่าอันน้ำให้ใหญ่หั้นนะ ประมาณนี้ อันว่า น้ำละ แต่ไม่รอดอันกะกุนคอเม็ดกินเนาะ เราะเขื่อนเลย อันกะกุน เราจะนี่ห้อยละเคาะระบืนนะสู้ เนี่ยก็จีสระเวียล เคาะระบืน กี งอเคาะจะอีเคาะจะเกินเนาะ นี่ตังเกอเราโหย ยังบ่เคยมาใส่จะนี่แหละ เปียร์โม ตัวมีอันก็เหี่ยวตังเราะมี แปลงตัวอันมันคอติดกันมาอยู่มายะเนาะ เบ็ดนี่มันก็บ่ค่อยซื่อกันปานใด ไส้เดือนตัวบ่ใหญ่ ได้หยิกจั่งซี้เลยแหละ หยิกมากะเจียมคอเบ็ดมาเนาะ มาใส่ เอาไส้เดือนมาสຽบอยู่คอเบ็ดเนาะ ไส้เดือนกินขี้ดินเด้เนาะ แม่นแต่ขี้ดิน มันอ่อนเนาะ มันขาดเนาะ ได้แล้ว ก็เรียบร้อย นี่เนาะพี่น้อง หลังจากที่แบบว่าเฮาใส่เหยื่อไปแล้วเนาะ เฮาก็จะมาเลาะปักเบ็ดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะ แถวเฮาไปปักเบ็ดนี่ โอ้ มื้อนี้น้ำอยากน้อยนิดนึง แต่บ่ฮู้จะมีปลาบ่เนาะ เอื้อยจะลองใส่แถวนี้เบิ่ง คือว่าน้ำลึกหน่อยหนึ่ง ซอกเหยื่อใหญ่ๆ ใส่ โอ้โห มันจะออกแล้วเนี่ย ต้องแปลงแล้ว ลองใส่แถวนี้อันนึง เอ้า อันนี้มันของน้องแก้วเลย น้องเด็กใส่ นี่ โอ้ย <laughs> นี่เราก็จะปักเบ็ดลงไป โอ้โห ไปต่อกันเลย แถวน้ำเลิกใส่น่ะ ใส่ບ່ອນตื้นๆ มันก็บ่ถืกเด้ โอ้ แปนโพดติแถวนี้ เบิ่งใส่แถวนั้นหน่อยหนึ่งก่อน เดี๋ยวใส่อันหนึ่งเนาะ อีกอันหนึ่ง น้ำเลิกแถวนี้นี่ โยนลงไป ไป ปาโท ว่าจิรอกอรอ ใส่ไปเลย นี่ ให้เมฆใส่อยู่หั่นเนาะ โอ้ เห็นปลามาแล้ว ปักลงไปเลย <laughs> เป็นหยัง ไป ไป ไปต่อ ก็จะมีเนาะ น้ำน้อยนะ ไปลุกปักแถวน้ำเลิก เบี้ยอื้ออ่างไกล บลวก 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 จักกะ ค่อยๆ ค่อยๆ อุ้ย งูหรือเปล่า นี่จะใส่ບ່ອນນີ້ອັນໜຶ່ງ ໃສ່ອັນນັ້ນຫວາ ໃສ່ໄໝ ເອົາ ໃສ່ອັນໜຶ່ງ ອັນກວາດ ກວາດມັນແປນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໃສ່ ເພື່ອປາມັນກໍຈະເຫັນໜ້ອຍໜຶ່ງ ຢູ່ແຖວເນີ້ຍ ກວາດແກລະເນີ້ຍ. ນີ້ກໍຈະມາໃສ່ຢູ່ແຖວຕຶບໆ ຈັ່ງຊີ້.
เด้ เอาแม่ โอ้ย น้องแก้วใส่อันน้อย มันน้อยโพด เด้ จะนี่นี่เลิก จะนี่นี่ ลองใส่ เบิ่งเอื้อยใส่เนอะ น้ำลึก โอ้ เหยื่อเกาะกันเนาะ เด้ แก้ว บ่อนนั้นเฮาใส่มื้อนั้น เฮาปล่อยปลาแถวนี้แหละ เดี๋ยวเนอะ เอื้อยใส่เนอะ เผื่อปลาจะมาอีก หมานๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่เบ็ดให้หมดก่อนเนาะ ทั้งหมดเบ็ดนี่ก็ประมาณ 15 หลางเนาะ มื้อนั้นมี 16 แล้วเฮาเฮ็ดเสียหนึ่ง ก็คือเขาเจ้ายังเฮ็ดเบ็ดให้เฮายังบ่แล้วเทื่อ คันมื้อใดแล้วก็น่าจะมีเบ็ดเป็น 20-30 หลางพู้นแหละมาใส่ มันก็สิได้หลายเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่เบ็ดก่อน แล้วก็พักผ่อนประมาณ 3-4 ชั่วโมง แล้วเฮาสิมายามเบ็ดกันเนาะพี่น้อง ไป นี่เนาะพี่น้อง ตอนนี้คือตะเว็นใกล้ๆ สิตกดินแล้วพี่น้องเด้ ตะเว็นตองใกล้ๆ สิตกดิน สิพาเด็กๆ ไปยามเบ็ดกันแล้วทุกคน หลังจากที่พักผ่อนดนเติบเนาะพี่น้อง ดนเติบ เพราะว่าอันนี้ก็บ่ได้แม่นนาเฮาเนาะ เป็นนาพี่น้องของเฮา แล้วก็เฮาก็เลยมาใส่เบ็ด เพราะว่ามันบ่ห่างไกลจากบ้านหลายเนาะ อันแต่ละเทื่อหั้นเฮาสิไปนี่ เฮาไปนาเฮาหั้นน่ะ มันไกลโพดหั้นน่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปยามเนาะ นุ่นก็สิให้อันน้องแก้วกับอันน้องเมฆเพิ่นเป็นคนยามเนาะเบ็ด แล้วก็เดี๋ยวมันอาการสิเป็นประมาณใดเนาะ แล้วก็สิถืกปลาบ่หรือว่าบ่ถืกเนาะ บ่หมานหั้นน่ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะ ไป นี่ บรรยากาศยามแลงเนาะ ตะเว็นใกล้ๆ สิตกดิน ตอนแลงแบบซี้ก็คือแบบบรรยากาศดีๆ เนาะ ตามหัวภูนี่ มืดแล้วเนาะ <laughs> บ่แม่นแลง สิค่ำสิมืดแล้ว นี่ ค่อยไปเด้อ บ่แม่นลืมเบ็ดได๋ ถืกหวา โอ้โห ได้โตหนึ่ง เบิ่ง เมฆ มาโชว์หน่อย นี่ โอ้ยเนาะ ได้โตหนึ่งแล้ว พันมัน ฮู้บ่วิธีพันนี่ เอานี่ก็เฮ็ด เออ นี่ง่ายมากทุกคน แบบนี้เลย <laughs> มันสิเมาแล้วเด้ เด้ พันแบบนี้ นี่ ในที่สุดเราก็พันได้เด้ แต่ตัวน้อยมาก เฮาลืมเบ็ดอันนึง อยู่แถวนี้แหละ ยามแล้วบ่ คือว่ายังบ่มีผู้ใดมายามนะ แถวนี้แหละ เด้ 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 ยามมึง มันก็ยังจื่ออยู่ เมื่อกี้คือว่าใส่อยู่นี่ คือว่าบ่มีผู้ใดมา ถืกอยู่เมฆ โอ้โห ไม่ถูกอะไรเลย เอาไส้เดือนหั้นออกแล้วก็ นั่นแหละ มื้อหน้าเฮามาใส่จึงบ่มีไส้เดือนติดข้างแบบแข็งๆ อะนะ เฮาต้องได้เอาออก คันขี้คร้านเอาออกแบบนั้นแล้วทับ เอาจะทับอยู่น้ำ ไป ล้างต่อไปเนาะ ยามล้างต่อไป จื่อบ่อยู่บ่บ่อนตัวเองใส่หั่น เออ ถืกหวา โอ้ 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 ว้า น้องแก้ว โอ้ โตบักใหญ่ อ๋อ ปลาดุกอีกเนาะ ค่อยๆ ได้ มันสิปักมือได้ ค่อยๆ เออ เอาจะเฮ็ดคือเอื้อยเฮ็ดเมื่อกี้ เอ้ย บ่ต้องเอาไปหม้อได้ พันมัน พันมัน พัน ค่อยพัน โอ้ ปลาบักใหญ่ โอ้ หมานอยู่ หมานอยู่ สิได้โตเดียวนี่ติเนาะ <laughs> ไป เลาะเบิ่งเบิ่ง นี่เฮาก็ย่างเลาะเนาะ เบิ่งว่าสิถืกบ่เนาะ บรรยากาศยามแลงนี่ดีสุดๆ เลยพี่น้องเด้ จังซี่แหละ พาพี่น้องมายามเบ็ดตอนหัวแลงเนาะ การก็สิประมาณนี้ จื่ออยู่บ่บ่อนตัวเองใส่นี่ คอยได้ บ่แม่นไปแต่ละเทื่อนี่เบ็ดเสียตลอดนี่บ่ได้เด้ บ่ใส่เนาะแถวนี้เนาะ แถวนี้ แถวนี้ เบิ่ง เบิ่งไหนี่ ใส่อยู่หวา คือว่าเอื้อยปักอยู่เคิ่งกลางแถวนี้นะ ไปเบิ่ง ย่างไปทางพุ้นแก้ว ไปเบิ่ง ปักอยู่แถวเคิ่งกลางเด้ ปักเมื่อกี้ ยามแถวนั้นมาก็ได้ นี่เบ็ดหั้นเด้ ถืกอยู่หวานี่ โอ้ บ่ถืกหยัง ระวังได้เมฆ ปลาปักมือได้ ปลาดุกเนาะ โตบักใหญ่ โอ้ ยามอยู่ลุ่มหั้นแล้วก็อ้อมขึ้นมา เอ้า โอ้ย เด ย่างกายเบ็ดนี่ โอ้ย บ่ถืกหยัง โธ่ บ่ว่าสิได้ปลาโตหนึ่งสองโต แก้ว เอ้า จับมันเด้อ โอ้ จับให้เมฆเด้ โตใดตัวเองสิจับก็จับ โอ้ ให้เด็กๆยามไป แถวลุ่มปักอยู่หวาเมฆ คันปักแล้วไปลุ่มพุ้นก่อน เออ ไปทางพุ้นแล้วก็ย่างขึ้นมา เอา แถวนี้เนาะ เฮาก็ย่างมาเลาะเรื่อยๆ จั่งซี้แหละ ใส่ตามห้วยหนองคลองบึงไปแหละเนาะ ถืกหวา โอ้ย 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 ป้าโธ่ ปลาค่อ โอ้ย แม่น โอ้ เด้ อันนี้ผลงานของเมฆแม่นบ่ เออ มาปักเองโดยเฉพาะเด้นี่ แก้วช่วยอันจับปลาหั้น โอ้ เบ็ดอันคอใส่ดีๆ โธ่ หมานอยู่ได้นี่ หมานอยู่ได้ โธ่ โตใหญ่อีก โอ้ย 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 เบิ่งเว้ย เอ้า เอ้า มันหัวแลงไปเลย ประมาณนี้เนาะ เด็กๆไปยาม เมื่อกี้เราว่าสิใส่บ่อนไฮ่นี่ นุ่นยังว่าบ่ใส่แล้ว มันแปน คือสิบ่มีหยังว่าซั่น บัดเอาแท้มันก็มี นี่มาเบิ่งอยู่นี่ก่อน โอ้ คือว่าใส่แถวนี้เด้ แม่นเฮาล้มมื้อนั้นว่ะ แถวนี้คนอื่นมาใส่คือกันติเนาะ เออ อันนี้เด้ เอ้า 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 ถืกว่ะ โอ้ย บ่ถืก ป้า เหยื่อบักใหญ่ บ่ถืกซ้ำเนาะ บ่ถืกบ่อน มาเลย จับอันนี้ให้ เอ้า แปงมันดีๆ เอา บ่ได้มันเกาะเกี่ยวกันนะ มา มา เอ้ยจับเม็ด มา เอ้ยจับแล้วแปงของแก้วเด้อ สร้างเด้อ ปลาเฮาได้เท่านี้แหละ ไป ไปทางนั้น โอ้ ไปทางนั้น ทางนี้น่าจะบ่มีหยังแล้วเด้ มี เบิ่งเด้อ ย่างตามทางนี่ เบิ่งเบ็ดเด้ ถืกอยู่หวาหั่น คอยเน้อ โอ้โห ไม่ถูกอะไรเลย อ้าว แม่นแนวใดบัดนี้ มือมีลุ้นตลอดเวลา แบบเฮาคอยยามนี่ อยู่แถวนั้นนี่ แถวนี่ เมฆย่างกายหั่นเด้ ถืกอยู่หวาหั่น โอ้ โอ้ย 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 เก็บ เก็บ โอ้ย โอ้ย โอ้ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว จับเกาะมันก่อนไว้ จับเกาะมันไว้ เดี๋ยวมันหนีปะอีก โอ้ย คือบ่ได้กินอีกละ โอ้ย เกาะมันดีๆ เกาะมันดี มื้อนี้แม่นมื้อผู้ชายเต้ ให้ผู้ชายมายามแล้วก็ได้ เอ้า พันมัน พันมัน พันก่อน โอ้โห เยอะอยู่เด้อ มา ไอ้จับมา ตัวใดแปงบ่ดีค่อยแปงไป เอ้า แก้วแปงดีแล้วอันนั้น มา มาจับให้ มาให้ยามมาซื่อ เดี๋ยวสิล้มแถวนั้นแหละ ซอกเบิ่ง คอเบ็ด ค่อยไปค่อยเบิ่ง โอ้ย บ่ถืกหยังเนาะแถวนี้ เลาะเบิ่งแถวนั้นอีกหน่อยหนึ่งดู คอยเบิ่งเด้อ เบ็ดหั้นน่ะ ลืม แต่ละเทื่อมาลืมเทื่อละอันสองอันบ่ได้เด้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาหมด บ่มีอันไปใส่เทื่อหน้า ย่างยามมาเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง โอ้โห เบ็ดนี่จะครบบ่นี่ เอาไว้หั่นไว้ ถืกอยู่หวา โอ้ มันคือว่าเกาะแถวนั้นหวา โอ้ ถืกอีก โอ้ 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 โตใหญ่ โอ้ เด้ โอ้ โถ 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 ปลาดุกอีกเนาะ ปลา นี่ เอาอันมันพันก่อน เดี๋ยวมันปักมือแหละ โอ้ เป็นย้อนไอ้เมฆมาเต้ มื้อนี้คือว่าหมานแท้ คอยเอา อ๋อ ดิ หู ได้หลาย เอา มา ไปยามต่อ ไปยามมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ได้ปลาประมาณนี้เลย โอ้โห แบบมาลงโคงคางเนาะ บางอันก็หักเนาะ มันบ่แพ้ หนักเด้ ปลา <laughs> ก็คือได้ปลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าโตเนาะ ถือว่าเฮามาใส่เบ็ดนี่มี 15 หลางเนาะ แล้วก็ถืกห้าหลาง อีก 10 หลางก็คือบ่ถืก ยามใดเด้เฮามาใส่เนาะ สิถืก 10 หลางละ ห้าหลางบ่ถืกจังซี่เนาะ มีกำลังใจสุดๆ แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าได้แนวอยู่แนวกินเนาะ ทุกบาดก้าวในการเฮามาใส่เบ็ดนี่ ยามไปใส่นี่มันบ่ปานใด เฮาก็บ่ได้ตื่นตอกตื่นเต้นปานใดดอกยามใส่ แต่ว่ายามไปยามนี่ ผู้ใดก็อยากยาม เพราะว่ามันตื่นเต้น แบบอยากแบบ หลางนี้มันสิถืกบ่ หลางนี้มันบ่ถืกบ่จังซี่เนาะ คันว่ามันได้โตใหญ่เฮาก็ดีใจเนาะ มันบ่จวบเฮาก็ยามไปไวๆเนาะ ผู้ใดก็อยากยามคือกันพี่น้อง ถือว่ามื้อนี้เนาะ นุ่นก็ได้พาเด็กๆเนาะ มาก็มาใส่เบ็ด ก็ได้ประมาณนี้ ถือว่ามื้อนี้เฮาได้หลายสุดเนาะแก้ว ในฮอบเฮามาก็คือสองเทื่อแล้วพี่น้อง ถือว่ามื้อหน้าเฮาสิได้เปลี่ยนไปน้ำห้วย หรือว่าเปลี่ยนไปนาบ่อนอื่นแล้ว บ่อนนี้มันบ่มีปลาแล้วเนาะ คันว่าได้เทื่อนี้ได้ส่ำนี้ เทื่อหน้าแล้วเฮาก็เปลี่ยนไปนาบ่อนอื่น แล้วก็จึงมานานี้อีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง ถือว่าคลิปวิดีโอนี้เนาะ นุ่นก็ได้พาพี่น้องเนาะ มาซอกอยู่ซอกกินตามภาษาบ้านๆของเฮาเนาะ ตามเด็กบนดอยก็คือเฮาซอกอยู่ซอกกินจังซี่แหละ แล้วก็บางมื้อก็หมาน บางมื้อก็บ่หมานเนาะ บางมื้อก็ได้หลาย บางมื้อก็บ่ได้ คือมื้อนี้ก็ถือว่าเฮาได้หลายแล้วพี่น้อง ถือว่าคลิปวิดีโอนี้นุ่นก็สิขออนุญาตปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเฮาสามคนตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย